สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวมิถุนทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเมเม่ชาแนลนะคะ วันนี้นะคะเป็นการดูดวงรายปักษ์นะคะ เป็นปักษ์หลังของเดือนธันวาคมนะคะ ก็วันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคม 2563 นะ ก็เหมือนเดิมนะคะ จะดูจากคนโสดที่มีคนคุยก่อนนะคะ แล้วก็ จะไปดูในส่วนของคนมีคู่นะคะใน part หลังนะไพ่คำแนะนำ Angels ก็มีนะคะ อยู่ในท้ายคลิปนะ เดี๋ยวเมย์ทำ time stamp ไว้ให้นะคะ ค่ะไพ่ใบแรกหมายถึงตัวตนของคุณมิถุนนะคะใบที่2บทสรุปความรักใบที่3หมายถึงตัวตนของคนที่คุณมิถุนคิดถึงหรือว่าคู่ของคุณนะคะ ก็พลังงานเนี่ยดีขึ้นนะคะจากปักแรกเยอะเลยนะ ตัวคุณนะคะเป็น Nine of Cups นะตอนนี้ไม่มองว่าจริงๆแล้วคุณก็ยังมีความรักให้กับคนคุยนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรกันนะ ก็ยังไม่ได้หมดความรักซะทีเดียวนะคะ แต่ว่า คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะในช่วงปักหลังเนี่ยนะอะไรที่คุณคิดว่าคุณทุ่มเทให้เขาไปฝ่ายเดียวแหละนะ ตอนนี้คุณได้รับความยุติธรรมแล้วนะคะ จาก จักรวาลนะคะเขาให้พลังงานดีๆมาแล้วนะว่า ทางคู่ของคุณคนคุยของคุณเนี่ยเขาจะแบบ กลับมานะคะให้ความรักที่มันเท่าเทียมกันนะอย่างที่คุณต้องการนะคะ ก็เป็นพลังงานที่ดีมากนะคะ ก็ทางคนคุยนะคะเขาเป็น The Fool แล้วก็เป็น Knight of Pentacles เมย์มองว่าตัวเขาเนี่ยได้รู้แล้วก็เข้าใจแล้วแหละว่าที่ผ่านมาคุณต้องผ่านต้องเจอกับอะไรมาบ้างนะในการที่ตัวเขาอ่ะเหมือนกับเอาเปรียบคุณในความสัมพันธ์นะคะ ก็คือเขาอาจจะทำไปด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะบางทีคนเราอาจจะ กรณีคนคุยอะนะคะ บางทีเขาอาจจะมีเรื่องอะไรที่เขาต้องรับผิดชอบ แล้วเขาไม่มีเวลาให้คุณ ก็เป็นการทำร้ายจิตใจคุณโดยที่ไม่ตั้งใจก็เป็นไปได้ หรือบางคนเนี่ยอาจจะ ยังไม่ได้ให้ความสำคัญกับคุณมากนะเพราะว่ายังไม่ได้เลือกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ายังเป็นคนคุยอยู่ก็เป็นไปได้ที่เขาอาจจะไม่ได้ให้ priority กับคุณแล้วก็เลยเหมือนกับทำร้ายคุณนะคะ ทางอ้อมนะ แต่ตอนนี้เมย์มองว่าเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่นะคะ เพราะว่าเขาเองก็ตัดสินใจแล้วแหละว่าอยากจะมอบความรักให้กับคุณเหมือนกับที่คุณมีความรักให้กับเขานะคะไพ่ไนท์ทั้งคู่เลยนะ ก็เหมือนกับว่าคนที่แบบมีใจตรงกันอ่ะก็คืออยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ อยากจะมี commitment กับคนนี้คุยกันมาพักนึงแล้วก็อยากที่จะไปต่อนะ แต่ว่าด้วยอะไรก็ตามทางฝั่งของคนคุยที่มันผ่านมาเนี่ยเขาไม่ค่อยสม่ำเสมอ แล้วคุณก็เหมือนไปทุ่มเทเขาอยู่ฝ่ายเดียวจนคุณเหมือนอยากจะถอดใจไปแล้วค่ะคุณมิถุนแต่ว่า ในปลายปีเนี่ยคุณจะได้รับความยุติธรรมเพราะว่าคนคนนี้เหมือนเขาตื่นแล้วว่า เขาชอบคุณนะเขาก็เลือกคุณนะคะ ไม่ว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะกักกักหรืออะไรอย่างนี้ก็ตามนะ แต่ว่าตอนนี้เขารู้แล้วแหละว่าเขาอยากจะไปต่อกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็ ตัดสินใจที่จะ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ ส่วนบทสรุปความรักนะคะเป็น4ถ้วยนะคะ ก็มี10ดาบกลับหัว แล้วก็มี Nine of Swords กลับหัว ไพ่ทั้ง3ใบบทสรุปกลับหัวหมดเลยอะทำไมเป็นอย่างนี้รู้ไหมก็เพราะว่าตัวคุณเนี่ยถึงแม้ว่าจะยังรักเขาอยู่และอยากไปต่อแต่ว่าคุณเหมือนกับปากกับใจไม่ตรงกันนะมีมองว่าที่ผ่านมาเป็นเพราะว่าคุณผิดหวังมาเยอะไงเพราะว่าคุณทุ่มเทกับเขาไปเยอะแล้วเขาก็เมินเราเนาะพอเขากลับมาคุณไม่ค่อยไว้ใจแหละนะแล้วส่วนมากเนี่ยคุณจะแสดงอาการว่าเฉยๆนะคะไม่ได้แบบว่าไปตอบสนองอะไรแต่ว่าความรักครั้งนี้มันยังไม่ได้จบนะ10ดาบมันกลับหัวนะคะคุณอาจจะรู้สึกไม่ไว้ใจเขานั่นแหละแล้วก็ไม่ค่อยไว้วางใจในความรักครั้งนี้เท่าไหร่ไม่แน่ใจว่าอนาคตจะเป็นยังไงแต่ถามว่ารักไหมรักนะแต่ก็คือไม่ได้แบบรีบรับ กระโจนเข้าไปในความสัมพันธ์ที่เขานำเสนอมาให้อีกครั้งหนึ่งอะนึกออกไหมคะคุณสองคนอาจจะถึงขั้นบล็อกกันไปแล้วด้วยซ้ำแล้วเขากลับมาอะไรแบบเนี้ยเมย์มองว่าคุณยังไม่ได้ตัดสินใจยังไม่ได้บอกเขาอะว่าตกลงจะกลับมาเหมือนเดิมคุณเหมือนกับรอดูเชิงอยู่นะคะไพ่อีกใบหนึ่งที่เมย์เปิดให้อะได้เป็น The Hermit นะเมย์มองว่าตอนนี้คุณน่าจะเก็บตัวแหละคุณอาจจะคุยกับเขาน่ะอาจจะปลดบล็อกแต่ว่าไม่ได้แบบให้คุยเหมือนเดิมเลยอะเมย์ว่าคุณยังงอนอยู่นะแล้วก็อยากจะดูอาการเขาว่าเขาจะสม่ำเสมอกับเราได้มากแค่ไหนแต่ถามถึงความในใจอะคุณยังมีใจให้เขาอยู่นะคะแล้วก็ judgment มันมาบอกว่าตอนเนี้ยคือเมย์มองว่าเขาเองก็จริงใจแล้วแหละเพราะว่าคุณได้รับในสิ่งที่คุณอยากจะได้แล้วร้องขอมานานแล้วนะแต่ตอนเนี้ยถ้าจะให้กลับไปให้อภัยเลยทันทีคุณก็ยังนะคะก็คือเหมือนให้โอกาสแบบมีกำแพงกั้นอยู่เท่านั้นเองนะคะก็ประมาณนี้นะโดยเฉพาะใครที่เจอในเรื่องราวของรักสามเศร้าเมย์มองว่าคุณน่าจะคาดโทษเอาไว้แหละว่า ขอดูก่อนนะถ้าเกิดว่ายังกลับไปเจ้าชู้เหมือนเดิมนี่ก็คือจะยังไม่รับรักอะไรแบบนี้เพราะว่าไพ่มันยังไม่มีการกลับมาหวานชื่นนะคะเมย์มองว่าตัวคุณนั่นแหละเป็นฝ่ายที่ตั้งการ์ดเอาไว้ก่อนแต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธความรักเขานะทีนี้มันจะมีไพ่ท้ายสำรับนะคะใบหนึ่งนะคะเป็น Ace of Pentacles นะมันก็หมายถึงการเริ่มต้นความรักใหม่ๆอ่ะซึ่งก็คือกับคนเนี้ยที่เขากลับมาน่ะนะคะนะดังนั้นเนี่ยเมย์มองว่าแนวโน้มในปีหน้าต้นปีเนี่ยคุณสองคนน่าจะได้กลับมาคบกันคุยกันเหมือนเดิมแหละแต่ว่าช่วงปลายปีคุณอาจจะอยากใช้เวลากับครอบครัวคุณมากกว่าที่จะไปกับเขาคนที่เคยหักอกคุณน่ะนะก็คือไว้เชิงนิดนึงประมาณนี้นะคะยังไงก็ดีใจด้วยนะคะสำหรับคนโสดที่มีประเด็นนะก็ได้รับความยุติธรรมแล้วแต่ว่าอย่างที่บอกแหละค่ะว่าหน้าไพ่อะขึ้นมาก็คือ เป็นแค่คำแนะนำเป็นพลังงานนะคะตัวคุณจะตัดสินใจยังไงจะให้อภัยเขาไหมเนี่ยเป็นสิทธิ์ของคุณนะคะคุณเป็น เจ้าชะตาคุณสามารถกำหนดชะตาชีวิตตัวเองได้นะคะก็ฝากไว้นะส่วนชาวส่องนะคะหน้าไพ่สามารถสลับข้างกันได้นะคะคุณไปปรับกันเองนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเมย์ขออ่านในส่วนของคนที่แต่งงานแล้วหรือว่าอยู่กันมานานแล้วนะคะ ก็ดีใจด้วยนะสำหรับคนที่แบบมีคู่แล้วเนี่ยที่เคยทะเลาะกันกับคนรักอะกับสามีหรือภรรยา ในปักหลังนะคะในสิ้นปีเนี้ย คือเหมือนสามีหรือภรรยาคุณเนี่ยเขาสำนึกผิดนะแล้วเขาก็แบบรู้ว่าในสิ่งที่เขาทำในสิ่งที่เขาละเลยอะไรเงี้ยที่ให้ความรักไม่เท่ากับคุณน่ะนะ เขาอยากที่จะแก้ตัวนะคะคือเขาเป็น The Fool แล้วก็เป็น Nine of Pentacles นะเขาถือเอาความรักนะคะวิ่งกลับมาหาคุณแล้วก็อยากขอโอกาสใหม่นะอยากให้คุณให้อภัยเขานะคะคุณสองคนอาจจะถึงขั้นโกรธกันจนถึงขั้นแยกกันอยู่ไปแล้วก็ได้แต่ว่าตอนนี้เขากลับมาง้อคุณแบบ ตื้อเลยแหละนะเขาไม่ยอมปล่อยคุณไปอ่ะเขารู้ใจตัวเองแล้วนะคะส่วนตัวคุณจริงๆแล้วคุณยังรักเขาอยู่นะคุณไม่ได้ปล่อยเขาหรอกนะแต่ว่าคุณอาจจะแสดงออกว่าคุณเฉยๆแล้วก็ยังไม่ยอมแบบคืนดีด้วยแบบ 100% คุณอาจจะไม่ได้แยกกันอยู่คุณอาจจะอยู่บ้านเดียวกันแต่คุณก็คือยังตึงๆใส่เขาอยู่เหมือนกับว่าอยากจะสอนบทเรียนให้เขาได้เรียนรู้อะค่ะว่าที่ทำไปทั้งหมดที่ผ่านๆมาที่แบบปล่อยให้เราเนี่ยเป็นฝ่ายตามง้ออะไรๆก็คือเราต้องแบบเสียสละให้เขาอยู่ฝ่ายเดียวเนี่ยมันไม่ยุติธรรมอ่ะคุณก็เลยยังมีอาการของสี่ถ้วยนะคะมี10ดาบกับหัวแล้วก็ Nine of Swords นะก็คือเหมือนคนที่ยังไม่ตัดสินใจที่จะกลับไปอ่ะนะก็คือยังไว้เชิงอยู่นั่นเองแต่เมย์มองดูแล้วแหละว่าไพ่มันมาเฉลยแล้วว่าตัวคุณยังมีใจให้เขาอยู่นะคะถึงแม้ว่าจะโกรธแต่ก็ยัง มีความรักความห่วงใยให้เขาอยู่มากค่ะ Judgment มาเนี่ยมาบอกว่าตอนเนี้ยคุณได้รับความยุติธรรมแล้วนะที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่เหนื่อยอยู่คนเดียวในชีวิตสมรสครั้งนี้แต่ตอนเนี้ยสามีหรือภรรยาคุณน่ะหรือว่าแฟนอ่ะเขารู้แล้วแหละว่าที่ผ่านมาคือเขาทำอะไรไว้แล้วเขาก็อยากที่จะช่วยเหลือคุณแบ่งเบาภาระคุณนะถ้าคุณต้องรับภาระอยู่คนเดียวในส่วนของเรื่องของงานบ้านงานเรือนเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะทั่วๆไปเกี่ยวกับชีวิตสมรสน่ะ ตอนนี้เขาก็เหมือนอยากจะเหมือนกลับมาเริ่มใหม่อ่ะนะพูดง่ายๆก็คืออยากจะ ให้คุณให้อภัยแล้วก็เริ่มกันใหม่เลยนะประมาณนี้นะคะ The Fool หมายถึงแบบนั้นนะคะ ก็ พลังงานที่เมย์เปิดมาให้เสริมอีกใบหนึ่งได้เป็น The Hermit นะเมย์มองว่าตอนนี้ยังไงถึงแม้ว่าคุณจะรู้แหละว่าเขาก็จริงใจเขาขอโทษจริงแต่คุณก็อยากจะ ไม่อยากให้อะไรมันง่ายเกินไปเมย์มองว่าตอนนี้คุณยังเงียบอยู่คุณยังแบบเก็บตัวไม่ได้แบบให้อภัยเลยแล้วก็จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมเลยคุณให้โอกาสเขานะก็จริงแต่ว่าไม่ได้กลับไปหวานแหววอะไรอย่างเงี้ยให้เขารู้สึกเหลิงอะนะก็คือเหมือนอยากให้เขาได้เรียนรู้ว่าโอเคทำผิดก็ต้องแบบยอมรับในสิ่งที่ทำแล้วก็ต้องพิสูจน์ตัวเองนิดนึงอะก่อนที่คุณจะแบบยอมรับเต็มหัวใจนะคะแล้วก็พลังงาน ที่เมย์เปิดให้อีกอันนึงนะคะก็คือท้ายสำรับเนี่ยมันเป็น Ace of Pentacles เมย์มองว่าคุณสองคนยังไงก็ได้กลับไปครองรักกันเหมือนเดิมแหละค่ะในปีหน้านะก็คือความรักเนี่ย มันยิ่งใหญ่อะนะมันจะกลับมาเหมือนเดิมนะเหมือนกับตอนที่คุณได้เจอกันใหม่ๆตอนแต่งงานกันใหม่ๆนะไม่ต้องห่วงนะคะว่ามันจะทิศทางเป็นยังไงถ้าเกิดว่ายังมีปัญหายังมีคำถามอยู่ในใจว่า สามีหรือภรรยาเราเขากลับมาขอโทษเขาจริงใจไหมนะก็คือตอบได้นะว่าเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่จริงๆนะเขามีความรักที่ยิ่งใหญ่มาให้คุณเหมือนเดิมนะเหมือนตอนที่เขาจีบคุณใหม่ๆนั่นแหละนะคะถ้าคุณให้โอกาสเขาอ่ะคุณก็ไม่น่าจะผิดหวังนะคะตามหน้าไพ่นะคะส่วนคุณจะตัดสินใจยังไงเนี่ยอันนี้แล้วแต่คุณเลยนะเมย์มองว่าการที่คุณยังยื้อเวลาซื้อเวลาเอาไว้ยังไม่แบบว่าตอบสนองเขาแบบทันทีที่เขากลับมาง้อเนี่ยมันก็ดีนะมันก็ช่วยให้เขาได้เรียนรู้เป็นบทเรียนของเขาว่าถ้าเกิดว่าเขา อยู่ในชีวิตสมรสแล้วเขาแบบทำอะไรไม่ยุติธรรมกับคู่อะนะเขาก็ควรที่จะแบบได้รับบทลงโทษแบบนี้แหละนะเราไม่ควรจะแบบไปตามใจเขาทุกครั้งพอกลับมาแล้วก็แบบอ้าแขนรับเลยอะไรอย่างนี้ก็ไม่โอเคเหมือนกันนะคะแบบนั้น ก็คือสอนบทเรียนเขาค่ะยังไงตอนนี้ judgment มันขึ้นแล้วอะคุณได้รับความยุติธรรมแล้วนะคะ Getting to know each other นะคะเดี๋ยวเมย์ขออีกใบหนึ่งนะ Honeymoon ค่ะคำแนะนำของ Angels นะคะสำหรับคนที่ โสดมีประเด็นมีคนคุยอะนะการกลับมาครั้งนี้เนี่ยมันจะทำให้คุณสองคนได้เรียนรู้กันมากขึ้นนะการที่คุณอาจจะเลิกคุยไปแล้วคุณอาจจะงอนกันแล้วแบบคนคุยเนี่ยเขากลับมาง้ออ่ะก็คือคราวนี้คุณจะได้เรียนรู้นิสัยที่แท้จริงของกันและกันมากขึ้นที่ผ่านมาที่ต้องแบบ เลิกคุยกันไปงอนกันไปเนี่ยก็คือก็เป็นบทเรียนให้เขาอะค่ะนะได้รู้จักคุณคุณได้รู้จักเขาแล้วก็ต่อไปที่ทางความรักมันจะเป็นยังไงอะก็คือก็ตรงนี้แหละจากตรงนี้แหละที่ได้เรียนรู้กันอะนะคะก็จะทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าจะไปต่อกันยาวๆได้ไหมจะมีคอมมิชเมนต์ที่มากขึ้นได้ไหมกับคนคนนี้นะเพราะว่าเหมือนได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงกันมาในระดับหนึ่งแล้วไงมีการทะเลาะมีการกลับมาคืนดีกันนะคะคราวนี้ก็เหมือนจักรวาลอยากให้แบบเรียนรู้กันให้มันถ่องแท้จริงๆอะนะคะประมาณนี้ฮันนีมูนนะคะก็สำหรับใครที่คืนดีกันเนี่ยมีโอกาสที่คุณสองคนจะได้แบบไปเที่ยวกันใช้เวลาช่วงวันหยุดด้วยกันนะปีใหม่ก็ดีใจด้วยนะคะมันก็เหมือนกันแบบ คือกรณีก็คือคนที่งอนกันทะเลาะกันคู่รักอะที่โกรธกันอะก็ปลายปีนี้จะได้กลับมาคืนดีกันแล้วก็ได้ไปเที่ยวด้วยกันนะก็สรุปง่ายๆก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวมิถุนยังไงเมย์ก็ยินดีด้วยนะ สำหรับใครที่อยากจะ กลับไปคืนดีกับคนรักเก่านะคะสามีหรือภรรยาที่เถียงกันทะเลาะกันก็กลับมาคืนดีกันนะค่ะวันนี้เมย์ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ